นี้ผมจะพามาอัปเกรดรายละเอียดของเสียงให้กับรถ Ford Ranger เซตนี้มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ หมดปัญหาการติดตั้งซับและหาตำแหน่งที่ยุ่งยากด้วยการติดตั้ง Active Subwoofer แบบเข้ารูปสำหรับรถ Ford Ranger ซึ่งคันนี้เราได้เลือกตู้ซับขนาด สิบ นิ้วนะครับที่เป็นตู้เบสให้พลังเสียงเบสและมาพร้อมกับการติดตั้งคู่กันกับตัวตู้ซับที่มีการดีไซน์เข้ารูปมาแล้วสำหรับรถ Ford Ranger เรียกได้ว่าเมื่อเราใช้ตัวตู้ซับวูเฟอร์ในลักษณะแบบนี้สามารถวางเข้าไปในโครงสร้างเดิมของตัวรถได้เรียบร้อยเลยครับและด้วยการฟังที่ให้พลังเสียงเบสที่หนักแน่นมาพร้อมกับเบสขนาด สิบ นิ้วของทาง MTX ครับและที่สำคัญยังมาพร้อมกับชุด Power Amp Class D ที่มีมาให้ Built-in มาให้ภายในตัวแบบนี้เลยสามารถติดตั้งได้อย่างสมบูรณ์แบบและจับคู่กันกับชุดลำโพงที่มีคุณภาพเสียงสไตล์ เอส คิว จากแบรนด์ของ Challenger ครับเราติดตั้งชุดลำโพงทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันชุดลำโพงให้กับประตูคู่หน้าวันนี้เราเลือกใช้ชุดลำโพง สอง ทางแบบแยกชิ้นนะครับของแบรนด์ Challenger ที่มาในรุ่นของ Flex หกห้าศูนย์ เอส เป็นซีรีส์ลำโพง สอง ทางแบบแยกชิ้นเขาจะมาพร้อมกับลำโพง Woofer ขนาด หกจุดห้า นิ้วและจับคู่กันกับชุดลำโพง Tweeter เสียงใสขนาด หนึ่ง นิ้วนั่นเองครับและทำงานร่วมกันครับกับชุดลำโพงคู่หลังลำโพง สอง ทางแบบรวมชิ้น Tweeter และลำโพง Woofer เนี่ยรวมเข้าด้วยกันครับเหมาะสำหรับการติดตั้งให้กับประตูคู่หลัง โดยในการติดตั้งตำแหน่งเดียวกันแบบนี้เขาจะทำงานร่วมกันของชุดลำโพง tweeter จะตอบสนองความถี่เสียงสูงร่วมกันกับลำโพงวูฟเฟอร์ที่ตอบสนองลงไปจนถึงเสียงต่ำหรือเสียงเบสนั่นเองครับส่วนของลำโพงประตูหน้าถ้าให้เหมาะที่สุดผมแนะนำเลือกใช้เป็นชุดลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นนะครับ หลังจากที่ประกอบเบาะพนักพิงเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนั่งได้สะดวกสบายแบบเดิมเลยนะครับ Ford Ranger คันนี้ได้รับการอัปเกรดรายละเอียดของเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสามารถสอบถามข้อมูลและการติดตั้งกับทางทีมงานร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ Overhorn Sound บางกะปิของเราได้นะครับ location ของที่ร้านอยู่ที่เสรีไทย สามสิบสาม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม